และท่านได้เชิดชูต่อฐานะบรรดาศาสนาทูตบนหน้าตำราของบรรดานักวิชาการนั่นก็คือท่านได้กล่าวว่าว่ามันซับบะอะฮัดันมินันอัมบิยาอิวัรรุซุลเอาญะฮะดะมาอุนซิละอะลัยฮิเอาญะฮะดะมินฮุมอะฮัดันเอาญะฮะดะมาจาอะบิฮิวะฮุวะบิมันซิละติมันซับบะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัสนะอูฟีฮิมายัสนะฟีฮิฮูและท่านได้กล่าวว่าใครที่ด่าทอบรรดาศาสนทูตหรือนบีคนหนึ่งคนใดหรือบรรดานบีท่านใดหรือได้ปฏิเสธในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้กับบรรดาศาสนทูตหรือปฏิเสธคนหนึ่งคนใดจากพวกเขาหรือได้ปฏิเสธสิ่งที่บรรดาศาสนทูตได้นำมาประหนึ่งว่าเขานั้นได้ปฏิเสธหรือเขานั้นได้ด่าทอรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผลลัพธ์ที่ได้นั่นก็คือเขาจะถูกโทษทันตามแต่ที่ผู้นำนั้นได้เห็นควร